เกี๊ยวซ่าผักสูตรคลีนทำง่ายแคลต่ำมากชิ้นหนึ่งเนี่ยไม่ถึง สิบ แคลใช้แผ่นแป้งเวียดนามแทนแป้งเกี๊ยวซ่าได้เลยทุกคน ตัวนี้เนี่ยที่แคลน้อยนะคะเพราะว่าไส้เราจะเน้นผักแบบจุกๆพัดใช้แครอทกะหล่ำหอมใหญ่ต้นหอมกิมจิคลุกทุกอย่างให้เข้ากัน อันนี้เป็นวิธีทำไส้ผักที่ง่ายมากๆพัดไม่ได้ปรุงรสอะไรเพิ่มเลยนะคะคือใช้ตัวรสชาติที่เป็นรสชาติของกิมจิอยู่แล้วแผ่นแป้งเหมือนเดิมพัดใช้ของซันลีนะคะทุกคนพัดมีติดบ้านเอาไว้เลยทำได้หลายเมนูมากๆลงแผ่นแป้งบนกระทะใส่ไส้แล้วก็แผ่นแป้งทับอีกทีตัวแป้งเนี่ยพัดไม่ได้ชุบน้ำเลยนะคะคือพอแป้งมันโดนไส้โดนน้ำมันบนกระทะน้องเขาก็จะนิ่มเองแต่ถ้าใครอยากชุบน้ำก็ได้นะคะชุบแบบที่ไม่ต้องรอให้มันนิ่มอ่ะทุกคนชุบแล้วเอาขึ้นเลยเวลาไปทำเกี๊ยวซ่าต่อเนี่ยมันจะได้ไม่ปวกเปียกเกินไปตอนที่น้องอยู่บนกระทะเนี่ยเราก็กดๆขอบน้องหน่อยให้ไส้มันไม่ไหลออกมาพลิกกลับไปกลับมาสักพักหนึ่งเราก็ได้ feel แบบเกี๊ยวซ่าไส้ผักคือน่ากินหอมอร่อยมากทำง่ายแคลต่ำสามารถทานกินเล่นได้เลยใดๆก็คือถ้าระหว่างวันเนี่ยเราอยากให้อิ่มท้องมากขึ้นก็เพิ่มโปรตีนเข้าไปได้มื้อนี้เนี่ยอย่างที่บอกที่แคลมันต่ำเพราะว่าผักมันเยอะแต่ว่าโปรตีนน้อยเราสามารถทานโปรตีนเสริมเข้าไปได้เลยนะคะโปรตีนตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นนมแล้วแบบมาแรงมากคนชอบเยอะมากๆเป็นพรีโปรตีนที่ลื่นแล้วก็ทานง่ายคน